มีใครเคยกินผักไชยาบ้าง ถือดีๆ อุ้ยแม่ตะแคงอย่างนั้นสิ ถือแค่กะละมังก็ไม่มีแรงถือ ถ้าล่วงไม่ให้กินนะ
แม่หนูไม่กิน
ไม่กินไม่ได้ค่ะ
ไม่ หนูไม่กิน เบบี้ฟัสก็ไม่กิน
อันนี้ ดิฉันจะเอาไปผัดให้เด็กๆ
อืมโอ้โห
เพราะว่ามันเป็นผักใบเขียว กี้มามองไม่เห็นนะ ถือดีๆนะ อย่าให้คว่ำนะ
ฉันเป็นฉัน ฉัน
ให้ถือให้ถือกะละมังผักใบเดียวนะ มันจะรอดหรือเปล่าไม่รู้ นี่คือผักอะไรคิม
ผักไม้
เฮ้ย ไม่ใช่ เราก็จะเอาแต่ยอดมัน เดี๋ยวย่ามาย่าก็ต้องตัดทิ้ง กี้ดูรถด้วยนะ อันนี้
ไม่มาหาฉันหรอก
อันนี้เป็นต้นผักขม มันมันแก่แล้ว มันต้องแบบ มันต้องตัดทิ้งละ
ใช้เพื่อก่อน มามากาป้า
ได้เต็มแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปล้าง แล้วก็ไปผัด
ไม่ หนูไม่อยากกิน
น้องอิมว่าอะไรนะคะ
ไม่กินค่ะ
เอ้ย ไม่กินไม่ได้ เป็นเด็กเขาให้กินอะไรต้องกิน
ไม่หนูไม่กินกินไหม
เดี๋ยวคอยดูว่าจะกินไหม กระเจี๊ยบมีอยู่หนึ่งลูก เห็นไหมเอ่ย นี่
เฮีย
ลูกกระเจี๊ยบมีอยู่หนึ่งลูก
เอ้ย
อันนี้คือต้นกระเจี๊ยบนะ อันนี้คือลูก อันนี้คือ ล้างเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาไปหั่นเป็นชิ้นๆ โดยที่แยกก้านกับใบออก นี่นะคะก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ผัดวุ้นเส้น ใส่ผักไชยา ใครไม่เคยทำกินลองลองทำทำกินดูนะ อีฉันไม่ได้อีฉันไม่ได้ให้ดูตอนอีฉันทำเนาะแค่จะ เดี๋ยวจะบอกรายละเอียดไว้ใต้คลิปเนาะว่าใส่อะไรบ้าง นะคะนี่ อันนี้เป็น ถ้าเป็นอาหารของเด็กนะจะเป็นอะไรที่มีประโยชน์มากเพราะว่าเขาจะได้กินผักใบเขียวด้วยเนาะ อันนี้เป็นเมนูที่เด็กๆบ้านนี้ชอบนะนี่